ดดีรู้อยู่ว่าเจ้าคนสวยคงร่ำรวยคนจีบมากมี อยากจบหรือจะสู้เศรษฐีที่รู้ดีแต่ก็เที่ยวมาหาทำใจกล้ามาหามือละน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยก็อยากแก้ป่วยใจ ผู้อยู่อายมันไปตำคือต่อมาเป็นบ่อบอกพออยากไปเห็นคุณค่า เข็มนาฬิกาบอกเวลา นาที ผ่านไปหลายปีเบิ่งหน้าที่น้องยังเฉยเมยในตาพี่สดใส เจ้าซ่อนใครเลยสอบใจแล้วเอ่ยฉันเธอไม่ขอคำเฉลยถึงเธอจะเย้ยพี่ก็อยากมาหามาเห็นหน้าพอมีแห้งมือละน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยพอกินแซ่บแต่ละวัน ส่วนนอกนั้นแล้วแต่มันเต็มใจสำหรับคนคือชาย ได้แค่ มองก็บุญแล้ว
เดี๋ยวรอพี่รับแป๊บซี่ก่อน รับแป๊บซี่
คนหลายคนหลายครับมื้อนี้
ไม่ครับการบัตรเลย เร็ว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 เสียงอีสานเสียงอีสาน ที่บาทเลยครับบัตรละ เท่านั้นเอง
คนหลายครับมื้อนี้บัตร
เอามาครับ เข้ามาเข้ามา ทีละคนทีละคนทีละคนนะฮะ เร็วครับเร็ว เดี๋ยว เสียงอีสานไม่อยู่
สู้ๆกับผมขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณกำลังแรงใจพี่น้อง
นะครับ
ที่นะครับผมผ่านไปเนาะนะครับขอบคุณที่
นโยบายคือของหลายครับด่วนๆเลยครับของรางวัลใหญ่เราออกกันอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ครับทองคำราคา
พวกเรา ด้วยความยินดีนะครับสู้ต่อกับต่อไปแล้วกันครับ
20 บาทตู้เย็นราคา 20 บาททีวีราคา 20 บาท
ลม ฝน บนฟ้า ลอย ของนา ของเรา สวัสดีค่ะ เสียงคำลำผิวลงลงหวาน ผสมเพลงแคนกล่อมเจียวเพลงชาวนาและแผ่วมาแล้วเชียวเป็นก่อนลำและบอกคำย้ำเตือนฤดูกาลไม่เยือน
อย่ามัวรีรออย่ามัวรอช้าครับร้านมัจฉากาชาติของเราในค่ำคืนนี้ค่ำคืนแรกครับและของรางวัลใหญ่ๆยังครบเลยทองคำตู้เย็นทีวี รอผู้โชคดี
บรรยากาศยัง
ท่านอยู่ครับ
คนยังหลายครับอยู่ครับ
ของรางวัลที่เห็นอยู่นี้ค่ำคืนนี้แจกทั้งหมดนะครับบอกก่อนนะครับไม่มีพักนะครับเราจัดของรางวัลกันวันต่อวันครับใบละ20
คนยังหลายอยู่
บาทเท่านั้นครับ20 บาทท่านอาจจะเป็นเจ้าของทองคำ20 บาทท่านอาจจะเป็นเจ้าของตู้เย็น20 บาทท่านอาจเป็นเจ้าของทีวีก็ได้รีบเร่งเลยครับสองมือลูกกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาครับ บัตรจะหมดแล้วนะครับรับแจ้งจากเจ้าหน้าที่นะครับ บัตรจะหมดแล้วนะครับนะเราจะเปิดบูธแค่ 4 ทุ่มครึ่งนี้เท่านั้นหมดแล้วหมดเลยครับ นะรีบเร่งเลยครับ10 นาทีสุดท้ายโอ้โห 10 นาทีสุดท้ายแล้วครับ รีบเร่งเลยครับ ใครได้ยินเสียงนี้แล้ว ใครที่ซื้อบัตรไปแล้ว แต่ไม่มาตักไข่รีบมาด่วนเลย 4 ทุ่มครึ่งร้านเราปิดเลย เพราะฉะนั้นยืนอยู่อย่าลังเล รีบซื้อบัตรรีบตักเลยครับ เอาแล้วครับ 4 ทุ่มครึ่ง 10 นาทีสุดท้ายเท่านั้นครับ แล้วจุดขายบัตรยกมือหน่อย ซื้อบัตรด้านนี้อ้าวด่วนเลยด่วนเลย
ทั้งหลาย
เอานะครับ 10 นาทีสุดท้ายครับ 10 นาทีสุดท้าย
ข้าวอะไรครับ
แหมตู้เย็นก็ยังอยู่ผมอยากแจกเหลือเกินนะด่วนเลยครับนะ10 นาทีสุดท้ายแล้วนะครับ5 ใบ 100 บาทแล้ว5 ใบ 100 บาทครับ เด้เข้ามาครับเด้เข้ามาด้านหน้าด้านไหนด้านซ้ายด้านขวาครับอีก10 นาทีสุดท้ายครับด่วนเลยครับ
เท่าไหร่ครับ
10 นาทีสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับ 10 นาทีสุดท้ายแล้วนะครับนะรางวัลใหญ่ๆก็ยังรอคอยทุกท่านอยู่นะ10 นาทีนี้ท่านอาจเป็นเจ้าของตู้เย็นทีวีนะครับ ทองคำครบครับของรางวัลใหญ่ยังอยู่ครบครับ10 นาทีสุดท้ายครับรีบเร่งเลยนะครับ
ขอเสียงพี่น้องบ้านเฮาเลยค่ะ
น้ำแล้วกินก็ โอ้มีของแล้วกินหลายได้ย่างไก่ครับ แต่ก็จบลงไปแล้วนะครับผม ฝากปู่วัต JO2 official นำนะครับผม ครับ จบได้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณนะครับ